สวัสดีครับพบกับผม เช่นเคย บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับ ตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าเดินทางเพื่อจะไปอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
ไปครับบน
ไม่เกี่ยว อันนี้ จริงๆผมออกมาจากกรุงเทพตั้งแต่ตี 4แล้วนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว เหลืออีกประมาณ100 กิโล
หรือ
100 กิโล
โลด้วย
ตอนนี้ก็ดูสองข้างทางไปก่อนนะครับเพราะว่ามันบรรยากาศมัน ต่างจังหวัดจริงๆนะครับ คือถนนหนทางก็โอเคนะฮะ ก็จังหวัดนครพนมนะครับ ไกลมากนะครับ คนขับยังไหวนะไหว
ดู
หลายชั่วโมง
ดูคนนั่งครับดูคนนั่งข้างหลัง
คนนั่ง
คนนั่ง
ไม่มีมีแต่คนนอนหลับมองไม่เห็นละ
คนนอนคนนอน
ถนนหนทางสวยงาม แต่ขับกลางวันถ้าขับกลางคืนนี่โห ง่วงตายห่าเลย
มืดตึ๊บ
ไม่มีไฟถนนนะว่านะ
ไม่มีไฟทางข้างหลัง
มืดตึ๊บ นะครับ เราจะไปทำการแสดงกันที่ งาน ทำบุญแจกข้าวหรือว่าเฮ็ดบุญแจกข้าวทางภาคอีสานนะครับ คนภาคอีสานก็จะจัดงาน ทำบุญแจกข้าวใช่ไหม
งานบุญแจกข้าว
เหมือนประมาณว่า ทำบุญให้ระลึกถึง คนที่ตายไปแล้วหรือว่าบรรพบุรุษหรืออะไรสักอย่าง ดูข้างทางจะเป็นสวนยางนะครับ สวนยาง ทางนี้ไปบ้านกกอกได้นะ บ้านกกอก แวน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 
โอ้แม่ง
โอ้เร็วนะ
นี่ถ้ารถน้ำมันหมดนี่เราต้องหา ปั๊มที่ไหนเติมเนี่ย
ก็ต้องเข็นละ แต่คงไม่เพราะว่าต้องใส่มาเต็มที่อ่ะ แต่เราไม่เคยมานะ
ไม่เคยมา
แต่เราก็ดูกิโลอยู่ระยะอยู่ โอเค ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ เดี๋ยว เอาไว้ ให้ไปถึงก่อนนะครับ
เราจะรายงานให้ทราบอีกที
ถึงก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ ใกล้ถึง
มุกดาลก
มุกดา มุกดาหาร เขาบอกว่า จะเจออะไรนะ อุโมงค์ต้นไม้ใช่ไหม นะพี่ ไข่มดแดงคืออะไร อาหารของคนชั้นสูง ต้องปีนขึ้นไปเอานะครับไข่มดแดง นี่คืออุโมงค์ต้นไม้ว่าอย่างนั้น ต้นไม้คือตรงนี้ ยังไม่ถึง ข้างหน้า ธรรมชาติดีครับ ป่าเขาลำเนาไพร
ภูผาแอ่น
ภูผาแอก ไม่ใช่เหรอ แอนหรือแอก
เราจะมุ่งหน้าทางกกอก
ไปทำอะไร
ไปหามาพด
ให้เกียรติเขาหน่อย ไปหาลุง มุกดาหารอีก56โอ้หูอื้อนะครับ ที่เขาบอกว่าอุโมงค์ต้นไม้คือที่นี่ใช่ไหม
ที่ใช่ไหมเออมันประสานงาน
เออใช่ต้นไม้มันหุบเข้าหากัน ครับวิ่งมาถึงอุโมงค์ต้นไม้ จริงๆเราวิ่งมาถึง มันโหอะไรจากกรุงเทพ700 กิโล700หน่อยๆตอนนี้เหลือประมาณ 60-70 โลประมาณนี้ นี่นะครับอุโมงค์ต้นไม้นะครับ บรรยากาศดี อากาศแจ๋ว แต่ว่า เดินทางต้องเติมน้ำมันด้วยนะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะว่าวิ่งมาเป็น100 กิโลไม่เจอปั๊มเลยนะครับ เจอแต่ ทางนะฮะ สะพานมิตรภาพ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ แวะพักนะครับ ได้กาแฟ แต่ว่าดูบรรยากาศรอบๆนะ มีภูเขา เดี๋ยวไปดูร้าน ซื้อน้ำ สักหนึ่งขวด น้ำเปล่าจักขวดเนี่ย น้ำเย็น ร้อนๆนี้ต้องกินกาแฟ มันจังเข้ากัน เดี๋ยวให้แม่ค้าเอาให้นะครับ อีกคนนึงอยู่นู้น เดินมา ไกลขนาดไหนเขาก็ ทนได้ เจ้าบาท
10 บาทจ้ะ
โอเค 10 บาท เป็นได้เยอะป่ะ ได้เยอะป่ะ
อันป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวล่มปะงางนี่น่ะ
ล่มปางงางแปลว่าอะไร
คือมันล่มมันหงายอะปะงางมันคนมันเริ่มล่มน่ะไม้ปะงาง
อ๋อ ได้น้ำขวดหนึ่ง
เพิ่นเอาแล้วมาฟังให้อยู่
เนื้อโคขุน อันเพิ่นขายเบียร์ขวดละ70เลยประกาศซื้อกระป๋อง สถานีวิทยุ
ตรงนี้เขาเอิ้นหยังนี่แถวนี้
โนนสูงเหนือ น้องสูง
น้องสูง
มุกดาหาร
มุก
ห้ามน้องตำเนี่ยกับน้องตำออกวิ่งให้มาปาก
เปียวแววแววแวว
น้องสูง
ตอนนี้เดินทางมาถึงที่บ้านเจ้าภาพนะครับที่อำเภอนาแกนะฮะ
พระ ไม่มีเรางานบันเทิงอย่างเดียว
บ้านตำบล พิมานนะครับ มานั่งดื่มน้ำกันทานน้ำกันนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะได้เริ่มทำการแสดง
ติ่ง
จริงนี่ก็เล่นได้นะ
ทีมงานนะครับ ตลก
นั่งหลับอย่างเดียวผมไม่รู้ว่าได้แล้ว เออเนี่ยผมไม่รู้นี่งานอะไรผมไม่รู้
เส้นเราลงมาซ้ายหรือบุ
เออบอกเป้าไม่ใช่ว่าเลยในโลก
ส่งพิกัดไปให้มันแล้ว
ผมชมไปแหละ
เอาไปแทงเราฝั่งนู้นก็ได้นะ
ไม่เอาไม่เอาฝั่งนู้น ตังค์ไม่เยอะ